อบ
มีอะไรอีกคิดมา
พ่อบ้านละมุนกับแม่บ้านช็อต feel
พ่อบ้าน
มันเป็นละครคุณธรรมกันหมดเลยอะ
ไม่ถ้าเกิดเราทำละครคุณธรรมจะเป็นยังไงอะ
ทำละครคุณธรรมไหม
เอาไหม
เขาจอเข้าใจให้ก่อนเร็วทุกคน
ทำละคร
ก่อนจะได้ชื่อรายการเนี่ย วันวันสองของสองเรา เอาอยู่หมัดเดียว <laughs> คืออะไร
ต่อยกันเหรอ
เรื่องของกระโจมคืออะไรพ่อตัดหญ้าแม่ทำครัว
พ่อตัดหญ้าแม่ทำครัว
<laughs> ไม่แต่ถ้าถ้ามันเป็นรายการนั้นมันจะเหมือน ได้ทำแค่กิจกรรมนั้นน่ะเราต้องเป็นชื่อรายการรวมแต่อันนั้นเป็นชื่อตอนอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> ทำละครคุณธรรมลง
ละครคุณธรรมไหม
ลงลงกตกันไหม
ละครแนวตั้งอ่ะทุกคนผมก็ชอบดูนะ <laughs> เอาจริงแบบเคยเผลอเติมตังไว้ตั้งสองเรื่องเลย
แล้วคือยังไงเราเล่นกันสองคนเนี่ย ก็ต้องมีตัวละครอื่นด้วยนะ
แม่บ้านไง ครอบครัวหรรษา พ่อบ้านแสนดีแม่บ้านแสนเอา จอฟอพาเพลิน
จอฟอพาเพลิน
พ่อนิ่งแม่วีน
พ่อนิ่งแม่วีนนะ
พ่อชงแม่ช้อน
พ่อชงแม่ช็อต
เฮ้ยน่ารัก
เอาไหมอันนี้เอาไหมจดกันจดกันจดกัน ขอขอจดนะ ทุกคนขออนุญาตใช้นะฮะขออนุญาตใช้นะ งั้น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 ขอจดกัน
อ่ะพ่อชงแม่ช็อต
เอาไหมขอจดกันเดี๋ยวไม่หาย
แต่ละมือแต่ละเด
quick note quick note เอาไหม
เดี๋ยวเราหนูไปนอนก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยนอนน้องเท็ดดี้
คอนเทนต์คอนคอนเทนต์แอปแดงมาจาก จาก เอฟ ซี ต่อต่อ เอ่อ
พ่อชงแม่ช็อตพ่อวุ่นแม่หวี
ชื่ออ่ะชื่อก่อนนะชื่อชื่อชื่อรายการ
ทุกคน คิดแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้ด้วย
นี่นี่นี่พ่อจดจริงนะเนี่ยจริงจังนะเนี่ยชื่อรายการอะไรนะพ่อ
เออ พ่อนิ่งแม่วีน
พ่อไม่ใช่ดิ
พ่อชงแม่ช็อต
พ่อชงแม่ช็อต มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกนะที่ชอบเมื่อกี้เนี่ย
พ่อตัดหญ้าแม่ทำครัว
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
เฮ้ยเหนื่อยเนาะ เจมติดโฟมมันเป็นหนึ่งในรายการ
ตัวติดกันเกมติดโฟม พ่อนิ่งแม่วีน
โฟมโฟมจ๋าเจมมาแล้วเหรอ พ่อนิ่งแม่เวงพ่อจ๊ะ แม่แม่แต่เองคืออะไรอะ
เจมโฟม The Series
ทำจริงจังไม่ไหวอะ
ทำจริงจังเลยปะ
มันก็ต้องมีแบบ <laughs> โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
แม่เจมโฟม The Family ไหม
ก็คือเป็นแบบแพทเทิลมาก
หรือยังไงพ่อชงแม่ช็อตแฮ่ หาทีมงานเลยแม่
หาทีมงาน
อ่ะงั้นหาในนี้เลยมีคนเอ่อเป็นคีเป็นเป็นครีเอทีฟไหม
ถ้าทีมงานก็คือเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สและเฟิร์ส พ่อจ๋าแม่จ๋า
พอจ๋าแม่จ๋าดีแม่อันนี้ดีทำนะ อันนี้ดีนะแม่พอจ๋าแม่จ๋า
สารคดีชีวิตคู่
อะไรนะ
สารคดีชีวิตคู่
สารคดีชีวิตคู่ชื่อเหรอ
เฟิร์สรับจบทุกทุกตำแหน่ง
เปิดรับครับครีเอทีฟคนเขียนบทคนตัดต่อทำเอฟเฟกต์ใส่ sound คุณเจมแม่โฟมเหรอเมื่อกี้อะไรนะ
พ่อจีแม่จ๊ะ
พ่อจีแม่จ๋าไม่ได้ดิ
เติดเกิดแต่กับเจม
เกิดแต่กับเจม
คู่กันมันทุกวัน
คู่กัน
วันวันฉันกับเธอ
มันมั่นใจไหม <laughs> ชอบ
จีโฟมเล่าเรื่อง ทุกตำแหน่งพี่เฟิร์สรับทำหมด แอดเมล ริมรั้วรอบบ้านโอ้โห อันนี้คือรู้เลยว่าเหมือนแบบอยู่ในสมัยเธอกับฉันอะไรอย่างเงี้ย
หวานใจแฟมิลี่
เพชรแกมพลอยอะไรอย่างเงี้ย สมัครได้ไหมคะถ้าไม่เป็นสักอย่าง ไปนะคะ
โจมเฟมสตอรี่ วันวันของ เจ เอฟ
โฟมจ๋าเจมส์ล่ะ พ่อหวานแม่ห้าวแต่ละมือแต่ละเฟรมแต่ละแฟม
คุณเจมแม่โฟม
ยาดมตาพาสเทลค่ะ
พ่อเจมแม่โฟม
พ่อสกิดแม่สกัด
แม่ แม่แม่แม่จิโอ้ขอโทษครับลูก เสียงดังเหรอลูก
อุ้ยมาหามาหาแม่มา
ขอโทษลูกเสียงดังเหรอ
น้องหวานใจเขาจะกลัวฟ้าร้องค่ะทุกคน
พ่อบ้านใจเด็ด
มีหูมีตา <laughs> พ่อชงแม่ชิม ร้อยรักร้อยเรื่อง
หางยาว อะไร พี่บาว
อุ้ยทุกคนพ่อดมไหล
พ่อ พ่อคิดแม่ซัด
น้อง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 อย่ากลัวฟ้าร้องน้องอยู่กับแม่
สามใบไม่เถา
น้องอยู่กับแม่น้องไม่ต้องกลัวฟ้าร้องนะ น้องกลัวฟ้าร้อง ใช่ น้อง ถ้าน้องกลัวฟ้าร้องน้องไม่วิ่งค่ะ แต่น้องจะสั่น น้อง น้องแบบ น้องจะมาติดกับคนตลอดเวลา โอ้ป๊าป๊า โอ้มาม่า
แล้วเวลา jingle รายการคืออะไร
โอ้ป๊าป๊า โอ้มาม่า ให้มาฉันที
ถ้าเกิดว่าโอ้ป๊าโอ้
มีทางไหนให้เรารักกัน
อะไรนะ พ่อชงแม่ช็อตบวกหนึ่งโอเคเมื่อกี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่เดี๋ยวผมไล่ชื่อให้นะเมื่อกี้ที่ที่จดไว้นะ ก็จะมีพ่อตัดหญ้าแม่ทำครัวเจมส์ติดโฟมพ่อนิ่งแม่วีนเจมส์โฟม The Family พ่อจ้าแม่จ๋าพ่อชงแม่ช็อต ชอบอะไรครับ
น้องจะตกใจแล้วน้องก็จะสั่นน้องจะติดกับคน
พ่อเบรกแม่แม่แม่บล็อก จอฟอร์แฟม
ถ้าแม่หวานใจพ่อแสนดีคิดถึงน้อยใจเลยนะ
อุ้ยลูกคนกลาง
ไม่คิดถึงลูกคนโต
เออคิดถึงคิดถึงลูกคนโต
พ่อมีแต่คนชอบพ่อชงแม่ช็อต
เอาไหมแม่พ่อพ่อชมแม่ช็อตไหม
แม่จ๋าพ่อมาแล้ว น้องกลัว น้องกลัวค่ะ แต่ว่าตอนนี้โอเคอยู่
พี่ถึง
น้องอยู่ น้องอยู่กับโฟม
ตื่นก่อนลูกพี่ถึงเฮ้ย
น้องก็แบบ น้องจะกลัวแล้วน้องก็จะสั่น
นี่ไงพี่คิดถึงมาแล้ว
ใครชอบพ่อชงแม่ช็อตบ้าง มีแต่คนชอบ แม่ แม่เบรกพ่อทิมเลย พ่อชงแม่ช็อต น้อง น้องจะเรียกว่าน้องแก่ โฟมชอบเรียกคิดถึงว่าน้องแก่
อืม I love you คิดถึง I love you คิดถึง
พ่อชงแม่ช็อต หวานใจของแม่หอมจัง อยากสมัครเป็นเอ็กซ์ต้า เดี๋ยวขอเขียนบทก่อนนะคะ ยังไม่ได้เคาะจอเคาะใจ วันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนส่งขวัญให้เลยอ่ะ มีแต่พ่อส่งขวัญทุกวันเนี้ย แต่วันนี้ต้องขอบคุณคุณ โครนอส นัมเบอร์ไนน์ นี่จำได้
แม่พ่ออยากทำอ่ะตลกดีอ่ะ
ทุกคนเขาพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็หาย
เออพ่ออยากทำนะมันรักรักดี
จะถึงห้าแสนแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยถึงล้านเลย แว้น
ถ้าไม่อยากให้ถึงร้านนะแม่
แว้นบอยสกอยเจม
เรียนบอยสกอยเจมอะไร
ไอจีแม่ไม่ค่อยได้เล่นค่ะตอนเนี้ย หวานใจสวัสดีค่ะ หวานใจสวัสดีค่ะ ช่วยกันคิดชื่อช่องขนาดนี้รอดูว่าจะมีกี่คลิปเขาบอก รู้ทันไปหมดเลย
ถ้าถ้าแม่ยอมตกลงทำกับพ่อพ่อทำ
ทุกคนตอนนี้โฟมแบบยุ่งกว่าเจม
คือแม่อะ อะไรบ้างก็ไม่รู้วันๆอ่ะ
อะไร
ดี พ่อชงแม่ช็อตเป็นไงจะได้ปะ ได้ได้หรอกเมื่อกี้ดีเลยนะดีนะ คาดหวังแล้วนะคะ แล้วคิดดูดีถ้าเกิดว่าแบบว่าทำเป็นแบบว่าโอเคสมมุติว่ามันก็มี vlog มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นแบบ เป็นแบบ ละครคุณธรรมอะแล้วให้แม่เล่นแบบเสียงเมื่อกี้เนี่ย
พ่อก็ทำพ่อก็ตัดคลิปไปเพราะพ่อว่างไม่ใช่เหรอ
พ่อว่างอยู่แล้ว
พ่อชมไม่ช็อต
พ่อชงแม่ช็อตระบบหนึ่งกัน
หูพี่ก้องห้วยไร่คนดูสี่พันเลยอ่ะ พี่ก้องห้วยไร่เคยเอาเคยมาให้ของขวัญโฟมด้วย แม่ช็อปพ่อจ่ายไหม
แม่ช็อปพ่อจ่าย รายการอะไรวะ
แม่ช็อป พ่อจ่าย ดีไหม ก็ถ้าอยากเห็นโฟมแบบรีวิวของโฟมก็ต้องซื้อของถ้าเกิดโฟมซื้อของก็ต้องให้พ่อจ่าย เพราะแม่ช็อปพ่อเปย์
แม่ช็อปพ่อเปย์
เนี่ยเริ่มเลยพรุ่งนี้ อี พี แรก
ตอนนี้เปลี่ยนตัวกันหน่อย ขอพี่หวานใจหน่อย
น้องแก่ของแม่ น้องแก่ของแม่เขาบอกทำคลิปเดียวเดี๋ยวก็หายไปตั้งหลายวัน น้องคิดถึงอันนี้น้องแก่ของแม่นี้เป็นตัวเอ่อเป็นพันธุ์ยอร์กเชียร์นะคะ
แม่มันแปลกๆว่ะ
อะไร ทำไม
เสียงหายใจ
ตอนไปต่างประเทศน้องน้องๆอยู่กับแม่บ้านนะคะมีสองคนเลยนอนด้วยนอนด้วยกัน น้องหมาชื่อตัวนี้น้องคิดถึงคุณยายแล้วแหละตอนนี้เริ่มเริ่มจะเป็นคุณยายละ คุณยายคุณยายคิดถึงแล้วก็น้องหวานใจแล้วก็น้องแสนดีนะคะ
แบบนี้
อืม
โอเคได้ชื่อช่องแล้วเอ้ยได้ได้ชื่อรายการแล้ว บอกเพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวพ่อต้องไปอาบน้ำเตรียมนอนแล้ววันนี้
ใช่เพื่อนๆเดี๋ยวจะไปแล้วนะเพราะว่า พ่อเขาจะต้องไปอาบน้ำเตรียมนอนเพราะว่าพรุ่งนี้พ่อมีนัดออกกำลังกายตอนเช้าแล้วฝนก็จะตกพ่อก็เลยจะต้องเผื่อเวลา
สองชั่วโมง
รถติด เดี๋ยวไปไม่ทันเพราะว่าครั้งก่อนพ่อก็ไปไม่ทัน เทรนเนอร์นะเพราะว่ารถมันติดมาก มาอีกที่วันไหนดีอยากให้เทพๆทั้งหลายกลับมาเราไปบอกเทพๆทั้งหลายยังไงดีนะว่าเรากลับมาแล้วนะ อยากอยากบอกเทพๆว่าโฟมกลับมาแล้วนะ
แต่เหมือนมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยสั่น
อืม มันงงๆอยู่มั้ง
อืมเออมันมัน
มาทุกวันเลยละเทพจะมาหาโฟมอยู่ไหม เทพเทพทั้งหลายก็คือ เทพเทพที่คอยส่งเสริมและ support โฟมตอนโฟม พี เค นะคะ ทุกคนจะไปแล้วนะคะพรุ่งนี้น่าจะนะน่าจะมาไลฟ์นะ
เดี๋ยวพ่อขึ้นไลฟ์เอ้ยได้ปะวะไม่ไม่แม่พรุ่งนี้ไม่ว่าง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะจ๋า
อ๋อพรุ่งนี้ไปกินข้าวกับน้าจ๋า อ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดจะอันนี้ให้ลงใน story ต่อต่อ
ว่าจะไลฟ์ไปเหรอ
อืม
โอเค เดี๋ยวพ่อต้องใช้อุปกรณ์พ่อหน่อยเพราะพ่อไม่ได้ใช้เลย เด็กๆทั้งหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยว พ่อเขาจะต้องไปเซตอุปกรณ์เขา
ไม่ต้องแล้วเซ็ตอยู่แล้ว
อืม กรรไกรตัดเล็บอยู่ไหนอ่ะของลูกอ่ะ
อยู่ในห้องแสนดี
เดี๋ยวจะต้องตัดละ
ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดให้ พรุ่งนี้เรามีโอกาสแวะเข้ามาบ้านปะ
แม่แม่อยู่บ้าน
อยู่บ้านอะไรล่ะพรุ่งนี้ไม่อยู่บ้านทั้งวันเลย
แม่ไม่ได้แล้วแม่ต้องอยู่แม่มีถ่ายงาน
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลคิดถึงบ๊ายบายทุกคนนะ ไลฟ์ตัดเล็บน้อง
เดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อเอานะฮะ
คุณลีน่า เดี๋ยวจะมาอีกคิดว่าวันศุกร์อุ้ยพรุ่งนี้พฤหัสใช่ไหมโฟมวันศุกร์นะ
เจมมาสุขครับ
วันศุกร์ทุกคนวันศุกร์ช่องช่องโฟมสิ
ในช่องเจมครับ ใน ช่องพ่อครับช่องพ่อ
ช่องโฟมได้ไหมล่ะ
ช่องแม่ก็ได้ช่องแม่ก็ได้
ก็ช่องสองคนเพราะไม่รู้จะ พี เค กับใครเราก็ พี เค กันเอง
support แม่คนนี้หน่อยได้ไหมครับ
support คนนี้หน่อยได้ไหมคะ นานๆคุณลีน่าจะมานะเนี่ย วันศุกร์นะคุณลีน่าคุณลีน่าอย่าเพิ่งไปไหนนะโฟมเห็นคุณลีน่าไปแอบเปย์พี่เกตนะ โฟมเห็นคุณลีน่าไปอยู่ช่องพี่เกตนะ เห็นนะว่าคุณลีน่าส่งของขวัญให้พี่เกต คุณลีน่าจะไปอย่างนั้นไม่ได้นะ คุณลีน่าอย่ามาทำอย่างนั้นนะ
พ่อชงแม่ช็อต
โอ้ย ปีนี้ไม่ได้กินทุเรียนเลย
เออยังไม่ได้กินเลยว่ะ แต่ฝนมันตกนะช่วงนี้
คุณลีน่าไม่เอานะเราต้องกลับมาอยู่ด้วยกันนะ แต่ว่าโฟมไม่ได้ไลฟ์เองแหละ วันนี้ขอบคุณคุณเอมิลี่ด้วยนะจำได้เลยคุณเอมิลี่ให้ของขวัญ แต่เทพลีน่าเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไปเปย์ให้พี่เกด แอบเห็น
เสร็จแล้ว หนูสวยไหมคะเสร็จแล้ว
แอบเห็นคุณลีน่าไปเปย์ให้พี่เกด
หนูสวยไหมคะเสร็จแล้วทุกคนหนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะหวานใจอืม
อุ้ย ระวังเท้าลูก คิดถึงก็จะแบบว่าไม่ค่อยเล่นมากนะคะฉันเก็บไว้เหรียญไว้ <laughs> ฉันเก็บเหรียญไว้บ้างเพื่อคุณ คุณลีน่าขอบคุณนะคะเก็บไว้เยอะๆนะคะเผื่อวันศุกร์นะ เผื่อวันศุกร์มีมีได้มีโอกาสได้ พี เค นะโฟม ตั้งความหวังไว้ที่เทพลีน่าเลยนะ
วันนี้ต้องตัดไหมเนี่ย
ไม่ตัดค่ะ เก็บเข้าตู้เย็น บายบาย ฝันดีนะคะทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปนอนแล้วเพราะว่า เจมต้องไปนอน
บ๊ายบายครับ เจอกันวันศุกร์วันศุกร์
เติมเหรียญให้คุณโฟมรองวันศุกร์เฮ้ยขอบคุณค่ะอ่ะวันศุกร์เราก็เบี้ยวไม่ได้แล้วเพราะว่าเรานัดไว้หลายคน
วันศุกร์แป๊บนึงนะวันศุกร์ วันศุกร์วันเกิดแสนดีนะ
หืม แต่วันศุกร์อ่ะอาจจะดึกมากไม่ได้เพราะวันเสาร์แม่ออกกำลังกายเช้า
โอเคได้
บายบายนะคะทุกคนเจอกันวันศุกร์นะคะเทพทั้งหลายคุณลีน่าคุณเอมิลี่จำชื่อได้ละ บายบาย